เย็นนี้พาไปที่สกลนครกันก่อนนะครับมีเหตุระทึกเกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำเลยครับคุณผู้ชมเมื่อมีชายคนหนึ่งลักษณะคล้ายกับคนเมานะครับปีนขึ้นไปบนเวทีพยายามจะไปโชว์ตัวสุดท้ายคนที่เขาเห็นโห่ไล่ฉุดลงมากระทืบจนยับอยู่ด้านล่างเหตุการณ์นี้วุ่นวายแค่ไหนให้ดูคลิปนี้ครับ
แล้วมันเคาะสังกะสีน่ะเวทีบ่เศร้า นี่ นี่ไทยเจ้าของก็บ่เอากันเมื่อ เบิ่งมันเบิ่งมันพี่น้อง มันหลบบ่เลิกบ่แล้วจ้าเทื่อเจ้าหน้าที่กันหนีเมื่อหมดแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นคลิปวิดีโอที่คนเขาถ่ายเอาไว้จะเห็นการตีกันหน้าเวทีหมอลำของคณะหมอลำเสียงวิหก
ค่ะ โอ
ในภาพนี่
้
ตีกันรอบที่สี่แล้วนะครับคุณกุ๊ก
รอบที่สี่
รอบที่สี่แล้ว
โอ้โฮ
จนคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาพากย์เสียงในคลิปบอกโอ้เจ้าหน้าที่เขาหนีไปหมดแล้ว
ค่ะ
การแสดงที่ต้องยกเลิกไปหมดเลยแล้วจะเห็นชายคนนี้นะครับเสื้อสีแดงลักษณะคล้ายกับคนเมานะ
อืม ค่ะ อืม
พยายามจะปีนขึ้นไปแล้วก็ไปเดินโชว์ตัวนี่กางแขนเลยเดินโชว์ตัวเดินเป็นแคทวอล์กเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
คนรอบๆตอนแรกขึ้นไปคนเดียวพอชายเสื้อแดงขึ้นไปคนอื่นต้องขึ้นไปตาม
ค่ะพยายามจะพาลงมาเออ
จะฉุดลงมา เออ เนี่ยฮะ
โอ้ แบบนี้หมดสนุกเลยนะคนดูไม่ไหวเลยอะ
หมดสนุก คนที่เขาอยากจะไปสนุกสนานไปดูหมอลำกลายเป็นไม่ได้ดูครับ
เออหมดเลย ค่ะ อืม
ต้องมาเห็นภาพแบบนี้แทนเซ็งนะฮะแล้วลงไปกระทืบเนี่ยยับเลยคุณผู้ชม เหตุการณ์แบบนี้ยื้อยุดฉุดกระชากรุมสกรรมจนชุลมุนแบบนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมาระหว่างคณะหมอลำเสียงวิหกทำการแสดงอยู่ที่งานบุญประจำปีของอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร กลุ่มคนดูหน้าเวทีตะลุมบอลชกต่อยกันนะครับห้ามแล้วก็ไม่ฟังครับขณะที่นี่ดูหลังเวทีพระเอกนางเอกต้องส่องกันผ่านช่องแบบนี้
ค่ะ แกร่วไปหมดเลยเนาะบรรยากาศไม่ไหวเลย
หน้าเออ หน้านี่เซ็งเลยนะฮะ
ค่ะ
คณะหมอลำเองก็ต้องหยุดการแสดงไปตามๆกันกลางคันครับ
บ่ได้เสื้อแดงไหม
พิธีกรบนเวทีก็ขอแล้วบอกว่าขอหน่อยได้ไหมเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยรปภมาควบคุมเหตุการณ์หน่อยเถอะมาดูแลหน่อยเถอะแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครมา ด้านนายอานนท์นุวงศรีแดนเซอร์ของคณะหมอลำนะครับบอกว่าขณะที่แสดงอยู่มีคนดูที่มาเที่ยวเนี่ยมีเรื่องชกต่อยกันประมาณ สี่ถึงห้า รอบจนแสดงต่อไม่ได้ครับแล้วมีคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยอยากจะวอนขอขอร้องเถอะกลุ่มคนที่ชอบตีกันเราเนี่ยคณะหมอลำอยากจะมามอบความสนุกคนที่มาเที่ยวก็ต้องการความสนุกสนานไม่ได้อยากให้มาทะเลาะกันนี่ไม่ใช่เวทีมวยนะครับ ทางหมอลำเองก็อยากแสดงให้เจ้าภาพให้คนดูได้สนุกสนานแต่ถ้าตีกันแบบนี้คณะหมอลำก็ต้องหยุดแสดงเพราะว่ากลัวจะโดนลูกหลงตามไปด้วย
ค่ะ อืม
เห็นเหตุหลายเหตุการณ์นะฮะที่คณะหมอลำเนี่ยแสดงแสดงอยู่ เราจะรู้ได้ยังไงคนที่อยู่ด้านล่างมีปืนผาหน้าไม้ไหม
นั่นน่ะสิคะโอ้โฮ
ยิงโป้งป้างขึ้นมาเกิดโดนลูกหลงเนี่ยเขาก็กลัวนะครับ
ค่ะ อืม
เนี่ยครับ
เห็นใจก็แต่คนดูนะคะ ไม่ได้ดูเลยค่ะหมอลำกร่อยไปหมดเลยค่ะงานนี้
ครับ